สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Car Review ช่องที่รวมข้อมูลรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรูรถออฟโรดหรือรถใช้งานทั่วไปเราคัดสรรเนื้อหาที่ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้ทราบข้อมูลเชิงลึกแบบครบถ้วน และวันนี้เราขอนำเสนอรีวิวรถยนต์ที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Hummer H หนึ่ง ซึ่งกลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงความดุดันแข็งแกร่งและทรงพลังในแบบฉบับของ Hummer เอาไว้เหมือนเดิม สองพันยี่สิบหก Hummer H หนึ่ง ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะและการใช้งานในทุกสภาพภูมิประเทศ โดยมาพร้อมกับดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว รูปลักษณ์ภายนอกยังคงมีความเป็นเหลี่ยมสัน ตัวถังขนาดใหญ่พร้อมระบบไฟหน้าแบบเลดเต็มรูปแบบกันชนหน้าและกันชนหลังได้รับการออกแบบใหม่ให้แข็งแรงยิ่งขึ้น และสามารถรองรับการชนหรือกระแทกในเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ในส่วนของเครื่องยนต์ สองพันยี่สิบหก Hummer H หนึ่ง มาพร้อมขุมพลังที่น่าทึ่งมีให้เลือกทั้งเวอร์ชันเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด หกจุดหก ลิตร วี แปด ที่ให้พละกำลังกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดมากกว่า เก้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเหมาะสำหรับการลากจูงหรือวิ่งบนเส้นทางวิบาก และเวอร์ชันไฮบริดที่รวมพลังงานจากเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการประหยัดเชื้อเพลิง พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเต็มรูปแบบที่ปรับได้ตามสภาพพื้นผิวทั้งทางเรียบ ทางลุยและทางทราย ภายในห้องโดยสารของ Hummer H หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก นั้นได้รับการปรับโฉมใหม่ให้หรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยมีการใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบพรีเมียมที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ ระบบแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่สามารถควบคุมแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ และยังมีหลังคาแบบพาโนรามิกที่สามารถเปิดรับลมธรรมชาติได้กว้างขวาง ด้านเทคโนโลยี Hummer H หนึ่ง ใหม่นั้นครบครันด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยม มีหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถควบคุมผ่านมือถือได้ รวมถึงยังติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบเตือนจุดบอดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hummer H หนึ่ง ใหม่คือระบบช่วงล่างแบบปรับระดับอัตโนมัติ ที่สามารถยกตัวรถขึ้นหรือลงได้ตามลักษณะเส้นทาง ซึ่งช่วยให้รถสามารถผ่านอุปสรรคบนเส้นทางออฟโรดได้อย่างสบาย รวมถึงระบบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติ และยางแบบออฟโรดขนาดใหญ่ที่สามารถลุยได้ทั้งโคลน หิมะและพื้นกรวดโดยไม่ต้องกังวลว่ารถจะติดหล่มหรือเกิดความเสียหาย ในด้านความปลอดภัย Hummer H หนึ่ง ใหม่นั้นจัดเต็มด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ทนแรงกระแทกสูงถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และระบบควบคุมเสถียรภาพขณะเข้าโค้ง ทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย ถึงแม้จะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่และแรงม้าเยอะ แต่ Hummer H หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการออกแบบให้ประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น ด้วยการใช้เทคโนโลยี Eco Mode และระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบอัจฉริยะ ทำให้สามารถขับขี่ในระยะทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยครั้ง อีกทั้งยังรองรับการใช้น้ำมันไบโอดีเซลในบางรุ่นเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Hummer H หนึ่ง เป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของรถทหารรุ่นดั้งเดิม และความทันสมัยของเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย การเดินทางระยะไกลหรือแม้แต่ผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่โดดเด่นและไม่เหมือนใครบนท้องถนน หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Hummer หรือกำลังมองหารถ SUV ขนาดใหญ่ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ Hummer H หนึ่ง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง SA Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในอนาคตขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ